โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ ก็นะ
Curious about your fate?
อย่างที่ เอ่อ ชื่อคลิปบอกเนาะ เราจะมาเปิดกาชาปองกัน อ๋อ โอ้ มันมีติดไว้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ นี่ผมเปิดไว้ตั้งแต่ไอ้นี่เลย เอ่อ เอ่อ ไอเนี่ย ของ ของรูดี้อ่ะ เออ แต่ก็นะ มา เรามาเปิดไอ้นี่กัน ต้องดู ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเนาะ เออ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือผมจะเปิด ถ้าเกิด พอจะเปิดครบ ร้อยสี่สิบ เลย แต่ถ้าเกิดมันเกลือมากๆก็จะไม่เปิดต่อนะ โอเค ลุยกันเลย อ้าม เกลือ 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 โอ้โห ของจริง อะไร อะไรมันจะเกลือขนาดนี้วะ เอาจริงดิ โห เกลือมากๆ โห โอ้โห นี่เรทอัพจริงเหรอ โอ้โห เรทอัพจริงดิ
I will sever this nightmare. Welcome to hell.
เออ เครียด เครียดเลย เออ ไหนลองเปิดนี้ซะหน่อย เปิดทีได้เมง ไม่ อีกที อีกที อด พอเลย พอ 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 โอ้โห เทียบกับตอนเปิด เปิดแคลร์แล้วคนละเรื่องเลย เออ โห เครียดมาก อือหือ โอเคครับทุกคนมัน <laughs> เออ ผมคงไม่เปิดอีก อีกนานอะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ โอเคนะครับ ก็นะ คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ละ แต่ก็นะ ได้คลิปมาแล้ว เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ